ก่อนจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆครับ
นี่รองเท้าเปลือกทุเรียน
แปลกมากฮะคุณเพราะว่านี่คือรองเท้าที่ทำมาจาก เปลือกทุเรียน ใช้ผลของทุเรียนให้เป็นประโยชน์นะครับเนาะแบบนี้ขายคู่เท่าไหร่ฮะ 400นะโอเคครับขอบคุณนะครับ ก็คือที่ศรีสะเกษนี่เขาก็ยังนิยมใส่ผ้าไหมกันอยู่ใช่ไหมครับ
จะผ้าไหมผ้าพื้นเมืองค่ะ
นี่สวยนะครับดูเรียบร้อยนะฮะ เป็นลายเฉพาะของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ดอกลำดวนค่ะมาแซว้ค่ะอันนี้เขาก็จะแบบว่าแล้วแต่จะดีไซน์ค่ะอันนี้เขาก็ดีไซน์เป็นดอกไม้เป็นรูปตัว
โอ
S ค่ะ
ดอกลำดวนนี่คือเป็นโลโก้ของ
เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เจอกันทุกเช้าวันพุธ 9:20 กับรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับ และสัปดาห์นี้นะครับ เรายังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ยังอยู่กับคุณนายคนสวยของเรานะครับผม คุณนายพัฒนาศิลาอาจนะครับภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนยังไงครับผม
ค่ะก็ต้องขอโทษด้วยพอดีพี่มีภารกิจนิดนึงจึงจะขอให้ท่าน
ครับผม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอะค่ะท่านชนมนัสรอดบุญธรรมค่ะ
ครับผม สวัสดีคร
ท่านรอังผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะพาน้องเขตไปเที่ยวนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ตลาด
บ ได้ครับ ได้เลยฮะแต่ก่อนอื่นเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันฮะ
นะคะ เดี๋ยวจะไปที่เกาะห้วยน้ำคำค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวเกาะห้วยน้ำคำกันดีกว่าครับ โอเคครับท่านรองครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนแล้วครับผม
พื้นที่เนี่ยนะคะเรียกว่าสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาค่ะหรือเรียกว่าเกาะห้วยน้ำคำค่ะซึ่งตอนนี้มีการจัดงานเฉลิมฉลอง 241 ปีจังหวัดศรีสะเกษค่ะจะมีกลุ่ม
ครับ
OTOP เนี่ยค่ะมาจำหน่ายนะคะมากกว่า
ครับผม
100 บูธค่ะ
อ๋อ แล้วเกาะห้วยน้ำคำเนี่ยครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษเลยไหมครับผม
ใช่ค่ะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญค่ะจะมีหอศรีลำดวนค่ะ
ครับผม
ซึ่งท่านจะเห็นอยู่
นี่ข้างหลังเรานู่นเลยสูงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หอคอยนะคะจะสูง 84 เมตรนะคะมี
ครับ
16 ชั้นนะคะสามารถชมวิวได้ 360 องศาเลยค่ะ
ผมแบบได้ยินบรรยากาศเพลงได้เห็นคนเดินเยอะๆตรงนู้นให้ท่านพาเดินชมงานหน่อยครับเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศงาน OTOP กันครับ
นี่รองเท้าเปลือกทุเรียน
แปลกมากฮะคุณเพราะว่านี่คือรองเท้าที่ทำมาจาก เปลือกทุเรียน ใช้ผลของทุเรียนให้เป็นประโยชน์นะครับเนาะแบบนี้ขายคู่เท่าไหร่ฮะ400นะโอเคครับขอบคุณนะครับ
ใช่
ก็คือที่ศรีสะเกษนี่เขาก็ยังนิยมใส่ผ้าไหมกันอยู่ใช่ไหมครับ
จะผ้าไหมผ้าพื้นเมืองค่ะ
นี่สวยนะครับดูเรียบร้อยนะฮะ เป็นลายเฉพาะของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ดอกลำดวนค่ะมาแซว้ค่ะอันนี้เขาก็จะแบบว่าแล้วแต่จะดีไซน์ค่ะอันนี้เขาก็ดีไซน์เป็นดอกไม้เป็นรูปตัว
โอ
S ค่ะ
ดอกลำดวนนี่คือเป็นโลโก้ของ
เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ นี่อีกหนึ่งร้านนะฮะผมมีบอกว่ามีเตรียมเสื้อให้ด้วย
ต้องใช้
พอดีเลยอ่ะ ดูดีอ่ะ ดูดีอ่ะ ตัวนี้ราคา 3,500 ครับผมนี่แต่เป็นงานฝีมือนะครับใครที่นี่อยากให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ไหมครับผม
ใช้
<laughs> โอ้โหครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะงานแบบน่าเดินมากนะครับผมช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวศรีสะเกษหรือมาเที่ยวอีสานนะตอนนี้อากาศดีมากๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากเลยครับที่พาเขตเดินชมงานโอท็อปนะครับขอบคุณท่านมากเลยนะครับที่ให้เกียรติครับตอนนี้นะครับคุณนายของเรานะครับผมรออยู่ที่ตลาดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอคุณนายของเรากันที่ตลาดเลยครับ
ยินดีค่ะ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่มีสิ้นสุด The New m i X
ร้านค้าคุณนายเสาะแสวงหาของคุณภาพดีในราคาผู้ผลิต add ไลน์คุณนายสโตร์หรือ TikTok คุณนายจ่ายตลาด
วันนี้เรามีงานดีๆ มาฝาก กรมการค้าภายใน โดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน จัดตลาดต้องชม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาล เพื่อส่งเสริมและพัฒนาตลาดต้องชม โดยมุ่งเน้นเชื่อมโยงซอฟต์พาวเวอร์สะท้อนกลิ่นอาย และความมีเสน่ห์เฉพาะตัวของแต่ละท้องถิ่น กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้ให้กับชุมชน นำไปสู่การขยายภาคการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวมาช็อปสินค้าเอกลักษณ์พาณิชย์ อัตลักษณ์ของชุมชน ชมและช็อปสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น เงินสะพัดกว่า 145 ล้านบาท จึงขอเชิญช็อปเชิญเที่ยวตลาดต้องชมในช่วงเทศกาลเพื่อสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้ชุมชน สร้างเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจฐานราก อย่าลืมไปช็อปกันเยอะๆนะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดแล้วนะต้องบอกว่าเช้านี้คึกคืนมากเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล 3 นะคะ
ครับเมนูอาหารวันนี้
เราจะเลือกวัตถุดิบที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีชื่อเสียงของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เรายังได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะหรือสินค้า
ครับ
GI ก็คือหอมแดงศรีสะเกษค่ะที่เลยจะเอาหอมแดงเนี่ยมาทำเป็นเมนูกิมจิหอมแดงแล้วก็ทานคู่กับไข่เจียวหอมแดงค่ะน้องเขต
โอเคฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเดินหาซื้อวัตถุดิบกันนะครับผมแล้วก็ไปดูของเด็ดร้านอร่อยกันครับผมไปเลยครับนี่เลยคุณนายแนะนำมาร้านนี้เลยนะฮะสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสัดีค่ะ
บ เป็นร้านขนมหวานอะไรอร่อยที่สุดแบบว่าเด็ดที่สุดเป็นสูตรของคุณแม่เลย
อ๋อข้าวเหนียวสังขยา
ขอทำให้ดูสักหนึ่งห่อได้ไหมครับแม่
น่าทานมาก
น่าทานมากอันนี้เป็นข้าวเหนียวอะไรครับแม่
อันนี้ข้าวเหนียวดำค่ะ
เดี๋ยวเราลองชิมครับ
จ้าค่ะ
เอาเลย
มีความหวานมันนะฮะหอมข้าวเหนียวหอมมากนะฮะโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่นะครับฝากร้านกับคุณผู้ชมหน่อย
ร้านตลาดรถไฟนะคะ ตลาดเทศบาล3ค่ะ
ฝากร้านคุณยายเขียวคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แนะนำร้านนี้นิดนึงค่ะเป็นข้าวเหนียวค่ะห่อด้วยใบยางนาค่ะห่อละ5
ร้านนี้เลยนะครับผม
บาท
ห่อละ5 บาทนี่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูข้างในนะฮะเวลาที่เราใส่ในใบอย่างนี้เขาจะช่วยในเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เก็บความร้อน
เก็บความร้อนได้ดีนะครับผม
ค่ะใช่
อยากไปดูสินค้า GI แล้วครับให้คุณนายครับพาไปเดินดูหน่อยว่าในตลาดมีไหม
ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะน้องเขต
ไปกันเลยครับ คุณแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
นี่ฮะหอมแดง
ค่ะ สินค้า GI สุดพิเศษของเราค่ะ
นี่นะฮะเป็นสินค้า GI สุดพิเศษเลยนะฮะแบบนี้ขายเท่าไหร่ครับแม่จ๋า
ขายโลละ60 บาท
เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะต้องซื้อไปส่วนประกอบอื่นๆนะครับ
หอมเดี๋ยวเราไปเก็บที่จวนค่ะเพราะว่าเรามีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองค่ะ
อ๋อเดี๋ยว ได้เลยฮะเราซื้อหอมแดงนะฮะซึ่งเป็นสินค้า
ค่ะ
GI นะครับของจังหวัดศรีสะเกษไปเลยนี่ และวันนี้นะครับผมพิเศษจากรายการคุณนายจ่ายตลาดเลยนะครับวันนี้นะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับผมจะมาแจกของรางวัลที่นี่ฮะเดี๋ยวหาพ่อค้าแม่ค้ามาร่วมสนุกนะครับรับของรางวัลเป็นน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับกติกาง่ายมากๆเลยฮะใครอยากเล่นเกมบ้างครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีนะฮะแจกน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะฮะ และนี่นะครับผมผู้ที่จะมาร่วมสนุกกับเราขอเสียงหน่อยเร็ว ต้องอย่างนี้นะฮะกติกาของเราง่ายมากครับเพียงพูดว่าน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นตามด้วยเมนูเท่านั้นนะฮะคนละ 15 วินาทีนะครับใครพูดได้เมนูเยอะที่สุดนะครับภายใน 15 วินาทีจะได้รับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไป 2 ขวดด้วยกั ง มาเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละคนเลยคุณแม่ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับคุณแม่
เมเตียจ้ะ
คุณแม่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคฮะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับผม
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่วนรุ่นสู่รุ่นค่ะทำเมนูผัดกะเพราก็ได้ความอร่อย
น้ำมันถั่วเหลือง
น้ำมันถั่วเหลือง
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่น ส่งต่อความส่วนรุ่น สู่รุ่นค่ะ
ทำเมนู
ทำเมนูผัดกะเพราค่ะ
หมดเวลาครับผมนะฮะมาดูตัวจี๊ดคนนี้ดีกว่าครับผม คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ๋มค่ะ ขายผักค่ะ
คุณแม่พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับผม
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นจ้ะทำเมนู ผัดกะเพราค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นจ้ะผัดผักคะน้าค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่น
สรุปงานของคุณแม่นะครับผมได้ไปทั้งหมด 2 เมนูด้วยกันนะฮะผม เก่งมากไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อค่ะ
พี่อ้อครับพี่อ้อขายอะไรเอ่ย
ขายกะทิค่ะร้านตาเซียงกะทิสด
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ จับเวลาครับ
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นทำผัดกะเพรา น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นทำไข่เจียว น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นทำไข่ดาว น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นทำผัดพริกแกง น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อย
โอ้โห สุดยอดได้ไปทั้งหมดนะครับ 4 เมนูด้วยกันโอ้โห เก่งมากนะฮะมาคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่สวัสดิ์จ้ะ
ถ้าคุณแม่พร้อมแล้วนะฮะจับเวลาครับผม
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นทำเมนู ทอดไข่
ไปต่อเร็ว
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อ ความอร่อย จากรุ่นสู่รุ่น
ทำเมนูอะไร
ทำเมนู
โอเค โหโอเคฮะวันนี้นะครับต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยครับและผู้ชนะของเราในวันนี้นะฮะพี่อ้อนั่นเองโอเค และนี่นะครับคือรางวัลสำหรับผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับนั่นคือน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองครับพี่อ้อครับ แต่คนอื่นนะครับผมไม่ต้องเสียใจครับเพราะว่าวันนี้เรามีให้อีกคนละ1ขวดเหมือนกัน น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นเย้ ต่อมาจากตลาดนะครับคุณนายบอกว่าเดี๋ยวเรามาเก็บวัตถุดิบกันที่จวน
ใช่ค่ะเพราะว่าที่จวนเราเลี้ยงไก่ไว้
เลี้ยงไก่ไว้เลยนะ
มีไข่ค่ะค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกันเลยดีกว่าครับผมไปเลยฮะ แบบนี้เลยนะฮะโอ้โหสดเลยครับผม โอเคฮะ ตอนนี้นะครับผมวัตถุดิบของเรานะฮะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวเลยครับ
ค่ะ
ร้านค้าคุณนายเสาะแสวงหาของคุณภาพดีในราคาผู้ผลิต add ไลน์คุณนายสโตร์หรือ TikTok คุณนายจ่ายตลาด มาครับมาเข้าครัวนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้เรามีถึง 2 เมนูด้วยกันครับ เมนูแรกนั่นก็คือกิมจิ
กิมจิค่ะต้นหอมค่ะ
ครับผมและอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ไข่เจียวหอมแดงค่ะ
ไข่เจียวหอมแดงนั่นเองครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับคุณนาย
ค่ะก็จะมีน้ำนะคะที่ปั่นจากแอปเปิลแล้วก็สาลี่
ครับผม อืม
หอมแดงซึ่งเป็นพืช
ครับผม
GI ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขิงค่ะพริกป่นค่ะซีอิ๊วค่ะแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ
โอ้ ครับ ครับผม ครับ น้ำเชื่อมครับ
แล้วก็งาแล้วก็อันนี้ผักที่เตรียมไว้นะคะต้นหอมค่ะ
อันนี้ เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะปรุงน้ำก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นพริกป่นของบ้านเรานะคะแล้วก็ซีอิ๊วค่ะแล้วอันนี้ก็คือน้ำเชื่อมค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นอะไรครับผม น้ำเชื่อมนะฮะ
สุดท้ายนะคะ
อันนี้ก็คือทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ
24 ชั่วโมง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวกันดีกว่า
ไข่เจียวค่ะ
ป่ะครับผมในส่วนผสมของไข่เจียวกันต่อเลยครับ
ค่ะ
มากันที่เมนูที่ 2 ของเรานะฮะนั่นก็คือไข่เจียวหอมแดงนั่นเองครับ
แต่ว่าถึงจะง่ายเราก็มีทริคที่จะทอดให้กรอบอร่อยนะคะ
ผมนี่อยากรู้ทริคของคุณนายแล้วครับผมเป็นยังไงครับทริค
เริ่มจากน้ำมันขวดนี้เลยค่ะน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นที่เป็นเคล็ดลับส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นค่ะเราดึงฝาขวด
ครับผม
แล้วนะคะ เทน้ำมันลงไปในกระทะค่ะ
ตอนนี้น้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วใช่ไหมครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราเทไข่ลงไปเจียวในกระทะเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ซึ่งเมนูรับรองว่าเต็มไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารเพราะนอกจากจะได้โปรตีนจากไข่แล้วในน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเรายังมีโอเมก้า
ครับ
3 6 9 มีวิตามิน E ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์0 กรัมค่ะเรียกว่ามื้อนี้อร่อยได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ
ครับผม สุดยอดเลยครับ ตอนนี้นะครับเมนูทั้ง2เมนูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปชิมฝีมือคุณนายเลยครับ เอาละฮะผมเป็นอีกหนึ่งช่วงที่เขตชื่นชอบที่สุดเลยนั่นคือการได้ชิมฝีมือคุณนายนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวหอมแดงนะฮะแล้วก็กิมจินะฮะซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยนะครับ ต้องบอกเลยฮะวันนี้นะฮะไข่เจียวหอมแดงนะครับหลายๆบ้านทำกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยถ้าได้ทานครับตัวหอมแดงเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัตินะครับช่วยป้องกันหวัดหอมแดงนี่เป็นพืช GI ของจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับแต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดครับทุกคนกิมจินั่นเองฮะต้องบอกว่ากิมจินะครับเป็นสูตรของที่นี่เลยของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบของที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ของสำนักพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะที่เราได้ไปอบรมชาวบ้านนะคะให้ทำกิมจิจำหน่ายค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เกษตรค่ะแล้วก็ช่วยให้ชาวบ้านนะคะมีรายได้เสริมค่ะ
อย่างนี้เลย คุณนายครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ครับสนใจอยากจะได้กิมจิต้นหอมแบบนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ OTOP Today ศรีสะเกษค่ะ
เข้าไปสั่งซื้อกันเยอะๆเลยนะครับรับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนครับสุดท้ายนี้นะครับผมเดี๋ยวให้คุณนายนะครับเชิญชวนคนมาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษหน่อยครับผม
สำหรับสายมูนะคะศรีสะเกษก็มีวัดที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามนะคะอย่างเช่นวัดไตรสามัคคีค่ะแล้วก็มีอีกวัดหนึ่งค่ะน้องเขตวัดป่าศรีมงคลรัตนารามค่ะอยากจะขอเชิญชวนให้มาเที่ยวเมืองรองนะคะจังหวัดศรีสะเกษของเราค่ะ
ครับ ครับผม วันนี้นะครับผมเขตต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับคุณนายภัคนันท์ศิลาอาจนะครับภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็ขอบคุณแม่ๆเหล่ากาชาดด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับและวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นส่งต่อความห่วงใยเพื่อให้คุณนายสุขภาพดีครับซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับน้ำมันคาโนล่าตราองุ่นครับน้ำมันข้าวโพดตราองุ่นและน้ำมันทานตะวันตราองุ่นครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับผมน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นครับที่พัก T4 Hotel ศรีสะเกษนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคำถามประจำสัปดาห์ครับคุณผู้ชมพืช GI ของจังหวัดศรีสะเกษที่เรานำมาทำเมนูในวันนี้คืออะไรครับสามารถเข้าไปตอบคำถามได้นะครับที่เพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับ และสำหรับใครนะครับที่พลาดชมนะครับสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้นะครับทางช่อง YouTube Channel IMTV HD นะครับรวมถึง Facebook Fanpage และ TikTok นะครับรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับและสำหรับคนที่ชอบของดีราคาถูกนะครับวันนี้เรามาแล้วนะครับผมกับคุณนายสโตร์นะครับสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและใครอยากให้เราไปจังหวัดไหนเม้นมาแนะนำเราได้เลยนะครับเรายินดีไปทุกที่เลยครับผมฝากด้วยนะครับกับรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับทุกวันพุธ 9:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับวันนี้เราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในวันพุธหน้าครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องเขตมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับรายการคุณนายจ่ายตลาดไปช้อปปิ้งไปอะไรกันแล้วช้อปปิ้งแบบออฟไลน์ไปแล้ว คราวนี้เรามาลองแบบออนไลน์จากหน้าจอกันบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ทรายไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับอาหมูดีหลอกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกทราย
บ้านใกล้กันไง ก็เลยนัดมาที่บ้านค่ะ นัดมาที่ Coffee Tree ซอยติวานนท์3นั่นเอง วันนี้มาต้องไม่ได้มาเฉยๆ
ครับ
เราเห็นคนที่เป็นเพื่อนแม่เรา อายุ 67 ปี แล้วตอนนี้หน้าเด็กกว่าเราซึ่งอายุ 40 กว่าไปแล้วอาหมูคืออะไรหนูเห็นอาหมูคืออุ้มอ่ะ
โถไม่ถึงขนาดนั้นนะทรายยังสวยเสมอนี่นะ
หนูก็ชงมาเพื่อการนี้แหละค่ะ
<laughs> คืออย่างช่วงหลังๆมาเนี้ยนะครับก็เห็นหน้าหมูนะครับนอกจากที่เล่นละครแล้วนะครับ เห็นหน้าผมก็ต้องคิดถึง ไตรราจีน่าเซรั่มกระปุกแดงที่เขาเก่งเรื่องริ้วรอยแล้วก็ดูแลเรื่องความชุ่มชื้นที่พูดจนถึงวันนี้ก็เพราะว่าไตรราจีน่านั้นดีจริงๆครับสำคัญนะก็คือว่าวันนี้เขามีสูตรใหม่ ต้องบอกว่าดีใจภูมิใจทุกครั้งเลยที่ได้แนะนำ 12x ตัวใหม่นี้เพราะว่าเขาพัฒนาสูตรนะครับมากว่า 5 ปี หลากหลายสูตรเลยกว่าจะลงตัวมาเป็น 12x ตัวนี้ต่างจากเดิมและดีกว่าเดิมอย่างไรครับคือเขาพัฒนาเอกลักษณ์เฉพาะของไตรราจีน่าขึ้นมาเราเรียกว่า 5D Matrix Colla หมายถึงอะไร หมายถึงริ้วรอยแนวตั้งนะครับหมายถึงว่าหว่างคิ้วแล้วก็ร่องแก้มหรือว่าริ้วรอยแนวนอนนะครับหน้าผากขีดเป็นเส้นๆนี่
นี่ เลิกคิ้วอย่างนี้
ตีนกาอันนี้ไม่ชอบเลยใต้ตาเป็นเบ้าๆ
ค่ะ อ่า
จะค่อยๆแลดูเบาบาง ค่อยๆแลดูจางลงภายใน 14 วันอันนี้อาหมูไม่ได้พูดลอยๆเลย
ค่ะ
มีหนังสือรับรองจากแลบการันตีมานะครับเพราะว่าเพิ่มสารสกัดอีกตัวที่สำคัญเข้ามาคือสารสกัดมาจากดอกโฮย่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไตรราจน่าตัวเดิมที่ว่าชุ่มชื้นแล้วฉ่ำแล้วเนี่ยตัวนี้
หนูว่าก็ฉ่ำแล้วนะ
12x เนี่ยบอกเลยว่าชุ่มชื้นกว่าเดิมหลายเท่าครับและยิ่งถ้าใช้ต่อเนื่องสักระยะหนึ่งนะครับไตรราจีน่า 12x ตัวนี้ชุ่มชื้นขนาดที่เรียกว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมและอาจจะ
เว้นนอนดึกโอ๊ยไม่ไหวแล้วสลบงี้
ใช่ครับหน้าก็ยังคงชุ่มชื้นอยู่ด้วย 12x ตัวนี้กล้าพูดได้เลยว่า 12x ตัวใหม่ตัวนี้ดีกว่าเดิมหลายเท่า ปีนี้อายุ
67
67แล้วไตรราจีน่าดูแลผิวหมูได้มาแบบนี้เพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยลอง 12x ตัวนี้เลยครับผมท้าเลยต้องลองแล้วจะได้รู้ว่าผมพูดจริงวันนี้นะครับใครรอซื้อไตรราจีน่าแนะนำโปรวันนี้เลยเพราะว่าเป็นโปรยอดฮิตขายดีตลอดกาลเลยรับรองว่าซื้อไปฝากให้ใครเนี่ยนะครับชอบแน่นอนส่วนเรื่องเงินสบายๆนะครับยังไม่ต้องคุยตอนนี้ขออย่างเดียวตอนนี้คือโทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนครับ รีบโทรมาที่ 1577 นะครับหรือ LINE @ไตรราจีน่านะครับเราให้ 300 สายนะครับวันนี้ได้เซรั่มนะครับ 12x 2 กระปุกใหญ่แล้วก็ได้อีกเซรั่มอีก 1 พกพานะครับแล้วก็ได้กันแดดตัวดังตัวนี้เด็ดมากเลยนะครับทั้งหมดนี้ปกติ
จริง
9,700 บาทเกือบหมื่นนะครับแต่จ่ายวันนี้เพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้กันได้ยาวๆเลย 3 เดือนนะครับหารเฉลี่ยมาแล้วเช้า 15 บาทเย็น 15 บาทปกติเนี่ยรายการอื่นเขาให้แค่
ใช
200 แต่ว่าวันนี้เราจัดเพิ่มให้เป็น
่
300 สายครับเพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลยครับที่
300
1577 นะครับกันแดดหลอดเนี้ยเหมาะมากเหมาะสำหรับคุณแม่บ้านในคุณนายจ่ายตลาดก็ดีครับเพราะว่าชอบออกมาเดินตลาดกันเพราะฉะนั้นกันแดดดีมากๆเลยนะครับเจออากาศร้อนเจอแดดร้อนๆอย่างไรก็ไม่ไหลเยิ้มไม่เหนียวเหนอะหนะปกติแล้วถ้าแยกขายเนี่ยหลอดนี้
นี่แหละค่ะ
1,500 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้แถมฟรีให้ในเซตนี้เลย
อันนี้มันดีมากดีมากๆทาทับเมคอัพได้ด้วยอันนี้คือตัวเองที่เคยใช้มาแล้วค่ะ
นะครับ ครับและปกติตัวใหม่ 12X เนี่ยปกติถ้าซื้อแยกเนี่ย 3,500 บาทด้วยสูตรที่เข้มข้นกว่าด้วยสารสกัดที่มากขึ้นกว่าเดิมแต่เรายังไม่ขึ้นราคาครับเพราะฉะนั้นขาประจำเนี่ยจะรู้ดีเลยว่า จ่ายราคานี้เนี่ย2990นะครับมาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าได้ทั้งเซ็ตโทรมาที่1577หรือว่าแรตาลิจิน่านะครับ2กระปุกใหญ่นะครับ1พกพาแล้วก็กันแดดตัวดังตัวดีที่สุดเลยปกติทั้งหมดนี้เกือบหมื่นนะครับแต่จ่าย2990นะครับ ตอนนี้ทีมงานหลังบ้านแจ้งมาว่า เหลืออีกประมาณ180สายแล้ว
ดังนั้นหนูก็จะต้อง
ดักสายไว้ก่อนไม่เอาสายวันนี้คุณผู้ชมครับ
แต่มันก็ 300แล้วเนาะ
เพิ่มไม่ได้คุณผู้ชมว่าวันนี้ให้สิทธิ์คุณผู้ชมนะครับ300สายจัดเต็มแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมรีบโทรมาเลยครับที่1577อยากรู้ว่าไตรจีน่าดีอย่างไรนะครับย้อนดูหน้าหมูก่อนหน้านี้สิสายเคยโทรมเคยพังยังกลับมาได้นะครับเรียกว่าตัวนี้ผมพอใจมากๆเลยด้วยไตรจีน่าถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยอาหมูก็ไม่กล้าพูดให้เสียชื่อนะครับสายเห็นไหมในภาพนี้ก็จะเห็นมีพรีเซนเตอร์หลายคนเลยนะครับเป็นตัวพ่อตัวแม่จากหลายๆวงการ
ใช่
เรียกว่าเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ดังๆเจ้าไหนก็ได้แต่ว่าเขาเลือกไตรราจีน่าและทุกคนก็ยืนยันอยู่กันอย่างเหนียวแน่นแบบนี้
ไตรลาจีนา จริง
ไตรราจีน่านั้นดีจริงๆครับผม confirm นะครับโทรมาเลยครับที่1577หรือและไตรราจีน่านะครับ2กระปุกใหญ่1พกพาแล้วก็กันแดดตัวดังต้องจัดนะครับอย่าลังเลครับปกติเกือบหมื่นแต่จ่าย 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับรีบโทรมาตอนนี้ครับที่1577อย่างที่บอกครับ
ไม่ถึง 100แล้วหนูบอกแล้ว
เหลื ออีกประมาณ70สายครับรีบโทรมาเลยครับที่1577โทรตอนนี้ครับ
อาหมูให้มาถึง300สาย300สิทธิ์แล้วนะคะตอนนี้เหลือไม่ถึง100แล้วด้วยเป็นโปรที่ใหญ่แล้วก็เป็นโปรที่คุ้มมากๆใครไม่เชื่อดูค่ะนี่คือผู้ชายอายุ67 ปีอีกหน่อยดิฉันจะให้เขาขึ้นสำเนาบัตรประชาชนอาหมูด้วยว่า67จริงๆแล้วเดี๋ยวคนจะนึกว่าแบบไม่ถึง50อ่ะพูดอย่างนี้ก็เชื่อจริงๆขอบคุณอาหมูมากๆที่วันนี้มาคุยกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
Amarin Tiwi.